สวัสดีครับท่านผู้ชม เลาะเลยลุยเลยวันนี้นะครับ จะพาทุกท่านมากำจัดเพลี้ยนะครับ ที่ ลงต้นฮกหลงนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อ่า ผมเองได้มาสำรวจเจอนะครับ เพลี้ยนะครับ แล้วก็มดนะครับ มาเกาะอยู่ตามโคนต้นของฮกหลงที่บ้านผมเองนะครับ ผมก็จะทำการจัดการซึ่งก่อนหน้านี้ ผมเองก็ไม่เคยสังเกตนะครับ ตลอดเวลาที่เราปลูกมาเนี่ยเราไม่ได้ดูแลใส่ใจอะไรนะครับ มาปีนี้เราใส่ใจนะครับ ก็เลยคอยสังเกตก็มาเห็นนะครับ เพลี้ยเกาะตามหลอดใบนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดการกันเลยนะครับ นั่นครับคืออุปกรณ์ที่ผมเองได้เตรียมไว้นะครับ ในการกำจัดเพลี้ยนะครับ ตามต้นบอนสีของเราที่อยู่บนสวนทั้งหมดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการผสมนะครับ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ที่บ้านผมเองเนี่ยจะไม่ใช้สารเคมีในการ ทำสวนปลูกผักอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นนะครับ สำหรับบอนสีหรือว่าฮกหลงที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็จะใช้สูตรเหมือนที่เราดูแลผักสวนครัวเรา นะครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือ นี่ครับ ยาสีฟันนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ อ่ายี่ห้ออะไรก็ได้รสชาติอะไรก็ได้นะครับ ยาสีฟันมีทั้งเกลือมีทั้งอ่า สูตร อ่า สมุนไพรอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยมันมีความเผ็ดความซ่าในตัวอยู่แล้วนะครับ เราเพิ่มความเผ็ดเติมไปอีกนะครับ ก็คือ อ่าผมจะเติมพริกเข้าไปนะครับ น้ำหนึ่งลิตรนะครับ น้ำหนึ่งลิตรเราก็จะใช้พริกเนี่ย ห้าเม็ดนะครับ เราจะใช้กี่เม็ดก็ได้นะครับอ่าสองเม็ดสามเม็ดก็ได้แล้วแต่สะดวกแต่ว่าผมจะใช้ห้าเม็ดนะครับ ยิ่งเราใช้เยอะมันก็ยิ่งเผ็ดร้อนเยอะนะครับ เมื่อโดนตัวอ่าเพลี้ยแล้วก็แมลงต่างๆมดต่างๆ มันก็จะหนี แล้วก็นี่ครับน้ำยาล้างจานนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เอามาเป็นผสมเป็นสารจับใบนะครับคราวนี้วิธีการทำนะครับ เราก็ใช้เนี่ยยาสีฟันนะครับ น้ำหนึ่งลิตรเนี่ยเราจะใช้หนึ่งเซนนะครับ ความยาวของอ่ายาสีฟันเนี่ยหนึ่งเซนหนึ่งเซนนี่ก็ประมาณข้อมือหนึ่งของเราครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับประมาณข้อมือหนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาผสมกับน้ำนะครับ อันนี้คือ อ่าผมได้ทำการผสมไว้แล้วนะครับนี่ นะครับ ผสมไว้แล้วมันก็จะได้น้ำแบบนี้นะครับ ละลายไว้แล้วนะครับ ได้น้ำแบบนี้ขุ่นๆเราก็เอาเทลงไปในน้ำเปล่าหนึ่งลิตรเลยนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ คือพริกนะครับ พริกห้าเม็ดเนี่ยเราก็นำมาโขลกโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ท่านผู้ชมโขลกแล้วเราก็มาผสมกับน้ำนะครับ พอผสมกับน้ำแล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำพริกนะครับ น้ำ เนี่ยนะครับ เอาใส่ กรองไปเลยนะครับเทลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ไปผสมกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนน้ำยาล้างจานนะครับ นี่ครับน้ำยาล้างจานนี่เราก็เอาใส่เป็นสารจับใบนะครับ ใส่ ใส่มากใส่น้อยตามเราได้นะครับ แค่ครึ่งช้อนก็ได้นะครับ นี่ผสมไปนะครับ นี่ อันนี้ มือ นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู ง่ายๆเนี่ยครับ แค่นี้ก็ พอแล้วครับนี่เราก็ผสมเข้าไปนี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยสามารถเรามาพ่นฉีดไล่แมลงได้นะครับ แล้วเราก็บรรจุลงในป๊อก เนี่ยป๊อกกี้เราเนี่ยนะครับนี่แล้วก็เอานำไปฉีดพ่นอันนี้ผมผสมกรอกลงไปในป๊อกกี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการไปฉีดพ่นกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม อันดับแรกเรามาต้นนี้ก่อนเลย นะครับ ต้นที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ที่พาดูต้นคลิปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะพา ดูเลยนะครับ นี่ครับ นี่ เอาฉีดไล่ให้เห็นเห็นเลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ บริเวณโคนเนี่ยนะครับ เราฉีดพ่น อ่าให้ทั่วเลยนะครับ เนี่ยครับ รับรองนะครับ ตายเรียบนะครับ หรือต้นไอ้ที่มันอยู่ใต้ใบอย่างเงี้ย เราก็ฉีดพ่นนะครับ มันก็จะหนีออกหมดเลยนะครับ เพราะมันแสบคัน แสบร้อนนะครับ ใต้ใบเนี่ยเราก็พ่นนะครับ เพราะว่าส่วนมากเพลี้ยหรือมดมันชอบไปหลบอยู่ ตามใต้อ่า ตามใต้ใบนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ เราฉีดไปทุกต้นเลยนะครับ จริงๆแล้วอ่าที่บ้านของผมเองเนี่ย มีฮกหลงเยอะแบบนี้นะครับ ผมจะต้องใช้ถังนะครับ ฉีดพ่น แต่ว่าวันนี้ใช้ป๊อกกี้เอา นะครับ จะได้ทำให้ดูง่ายๆ เผื่อแม่บ้านพ่อบ้านบางคนมีไม่เยอะอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถทำแบบนี้ฉีดพ่นได้นะครับ ฉีดทั้งตามใบตาม ตามใบตามลำต้นได้หมดเลยนะครับ ท่านผู้ชม ตามใบนี่ก็ป้องกันพวกแมลง พวกตั๊กแตน พวกอะไรหอยทากอะไรพวกนี้มากินใบได้ด้วย นะครับ ตามต้นลำต้นโคนต้นที่ ตามที่รับตามซอกต่างๆ อย่างเงี้ย ก็สามารถไล่มดไล่แมลงได้หมดเลยนะครับ นี่ก็จะทำการฉีดนะครับ นี่ นี่ครับ ฉีดพ่นไปให้ทั่วเลยนะครับ สามารถสูตรนี้สามารถฉีดพ่น พืชผักอะไรต่างๆ ผลไม้อะไรต่างๆ เราอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชนะครับ เราก็ใช้แบบนี้แหละนะครับ ของในครัวเรือนเราเนี่ยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นยังไงบ้างครับ เราก็ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ทำง่ายๆนะครับ ลองทำดูลองทำใช้ดูนะครับ นี่ นี่ครับ ตามโคนนะครับ นี่ สังเกตไหมครับท่านผู้ชมนี่จะให้ดูเลยที่ดำๆอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยคือเพลี้ยทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะตามหลอดใบเนี่ยมันชอบมากนะครับเพลี้ยชอบชอบมาอยู่ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่โดยเฉพาะกอนี้ท่านผู้ชมยิ่งกอหนาๆ เนี่ยนะครับยิ่งกอหนาๆเนี่ยยิ่งเยอะครับกอที่แบบมันแน่นๆนะครับนี่ นี่ครับเห็นไหมลายคราบ นั่นอ่ะคือเพลี้ยทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่นะครับ ยิ่งแบบว่า กอแน่นเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสมีเพลี้ยยิ่งเยอะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะ ทำการฉีดนะครับตัวนี้ ดูนะครับ นี่แล้วก็ฉีดพ่นไปเลยนะครับตรงกอเนี่ย นี่ครับ นี่ รับรองตายเรียบนะครับเราฉีดอาทิตย์ละสองครั้งนะครับแรกๆอ่ะนะครับหรือต่อไปก็นานๆครั้งหนึ่งก็นานๆฉีดครั้งก็ได้เดือนละครั้งก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับแต่ว่าอย่าลืมฉีดแล้วพ่นใต้ใบด้วยนะครับท่านผู้ชม ใต้ใบบนใบเนี่ยนะครับนี่ นี่ครับ แรกๆนี่ก็เพื่อ ความชัวร์นะครับเพื่อว่าจะไม่ให้มันแบบว่าฟื้นตัวนะครับสำหรับต้นไอ ที่เพลี้ยบางตัวที่มันดื้อนะครับมันดื้อ นะครับมันมึนอย่างเงี้ยเราเราก็ย้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ อาทิตย์ละสองครั้งนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ โดยเฉพาะใบอ่อนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยยิ่งกอนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมครับ เราฉีดไปเลยนะครับ นี่ นี่ฉีดใบด้วยอย่างนี้แหละครับเพื่อป้องกัน อ่า สัตว์แมลงต่างๆมากัดกินใบนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองทำได้นะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลาะเลยลุยเลยด้วยนะครับ